น่ารักที่สุดในโลกจริงๆด้วยนะครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณค่ะ ครับผมก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะครับผม พี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกคนนะครับแล้วก็ พี่น้องชาวต่างจังหวัดด้วยแล้วก็แฟนๆที่น่ารักของกันด้วยนะครับในวันนี้นะฮะ ที่มาให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็วันนี้จะบอกว่าเป็นวันดีมากๆนะครับเป็นวัน ปีใหม่ไทยของเรานะครับผมยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะฮะผมแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขมากกับปีใหม่ไทยปีนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับผมคงจะชุ่มชื่นหัวใจแล้วในวันนี้นะฮะ วันนี้ครับก็มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเพลงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงจากละครเรือนแพนะครับผมไหนใครดูละครเรือนแพบ้างครับ รู้หรือเปล่าว่าการเล่นเป็นใคร เป็นรินนะครับผมก็เป็นนักร้องนะแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งครับในละครเรื่องนี้นะครับที่การร้องเอาไว้นะเป็นเพลงที่กันชอบมากๆเลยนะครับผมวันนี้อยากให้ทุกคนได้ฟังกับเพลงนี้ครับข้างๆหัวใจครับผม ใครร้องตามได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้ กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยิ่งใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสที่ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ขอบคุณครับ ก็วันนี้ที่มาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดาว่าเรานั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้มันคือ อะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับฐานะอย่างนี้ ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากได้ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสที่ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม โทษตัวและโทษใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ เอาขอเสียงหน่อยแล้วเสียงหายไปแล้ว น่ารักมากครับผม แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสที่ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม แม้เธอจะมองกัน ฉันรัก ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ เพื่อรักเธอ ขอบคุณครับ เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะชอบไหมครับ เสียงเบามากเลยชอบไหมครับ กันก็ชอบเหมือนกันนะจ๊ะ นะครับผมจะบอกว่า คิดถึงมากเลยนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาสุพรรณบุรีบ้าง